คลิปนี้เจ๊จะพาทุกคนมาดูไอเทมที่ใช้แล้วชอบที่สุดในหมวดของใช้ในห้องน้ำนะจ๊ะ ประจำปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสอง มาช้าแต่มานะ สวัสดีค่ะทุกคนมาดามเม้าท์จ้า ติดค้างกับคลิปนี้ที่เจ๊ยังไม่ได้ทำให้สักทีก็คือที่สุดประจำปี สองพันยี่สิบสอง ในหมวดของของใช้ในห้องน้ำนะคะทุกคนค่ะ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือการถ่ายจากกล้องโทรศัพท์ก็อาจจะไม่ได้คมชัดเท่าไหร่นะ แต่การใช้โทรศัพท์มันสะดวกกับเจ๊ด้วยไง พาเข้ามาเดินดูในห้องน้ำได้สบายๆเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเจ๊พามาดูทีละไอเทมแล้วแล้วกันนะ ก็จะมีไอเทมที่แบบว่าอยู่หน้ากระจกตรงนี้ แล้วก็ไอเทมข้างหลังนี้เป็นไอเทมพวกครีมทาผิวอะไรต่างๆ แล้วก็ในห้องน้ำข้างในก็จะเป็นพวกแชมพูอะไรต่างๆนะจ๊ะ เดี๋ยวเริ่มจากไอเทมตรงอ่างล้างหน้ากันเลยนะ อ่ะทุกคนปีนี้จะเป็นปีที่เจ๊ได้ลองใช้ในส่วนของ cleansing oil ตัวอื่นด้วยนะจ๊ะ ในส่วนของ cleansing ไม่ใช่ oil แล้วกัน แต่ว่าตัวที่ใช้อยู่เป็นประจำเราชอบก็ยังคงอยู่ อย่างตัวนี้จ้ะ cleansing oil Kurashirizumu จ้ะทุกคนคะ เป็น cleansing oil ถูกและดี ที่เข้าโผที่สุดไอเทมที่เจ๊ชอบมาหลายปีมากนะ มากกว่า สาม ปีนะจ๊ะ แล้วตอนนี้เจ๊ก็ยังใช้อยู่ แล้วก็ยังคงใช้อยู่ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ความดีงามของ Kurashirizumu นะ อย่างแรกเลยก็คือเป็น cleansing oil ที่ล้างเครื่องสำอางแบบกันน้ำและไม่กันน้ำออกหมดจดมาก แล้วก็ไม่ทิ้งความมันบนใบหน้า แล้วก็มันเป็นอะไรที่เจ๊เคยใช้ของ counter brand แพงๆอ่ะ แล้วรู้สึกว่าเออถ้าเกิดว่ามีของที่มันใช้ได้แบบเทียบเท่าน่าจะดี จนมาเจอตัวนี้ของ Kurashirizumu นะคะ ก็เลยแบบว่าใช้มาตลอด เพราะว่ามันดีจริงๆ แต่ราคาถูกแบบถูกมากๆ ร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยซึ่งตัว counter brand ที่เจ๊ใช้มันเป็นพันอะมาเจอหลักร้อยแล้วทำได้เหมือนกันก็คือต้องแล้วไหมล่ะเนี่ยก็จะเป็นตัวแรกนะคะอ่ะแต่ปีนี้เจ๊ยังลองใช้ cleansing balm ด้วย ซึ่ง cleansing balm ที่ลองใช้แล้วแบบ love เลยว่ะ แล้วก็ใช้ สอง กล่องกรุบก็คือตัวนี้ของ Skin to Deep Micro Cleansing Balm นะคะทุกคน จะเป็น cleansing เนื้อ balm ซึ่งมันจะมีฝามาแบบนี้ แล้วก็มีไม้พายอย่างนี้นะ ไอตัวเนื้อ balm เนี่ยสามารถที่จะล้างเครื่องสำอางบนผิวแห้งๆได้เลยนะ ก็คือเอามาลงหน้า แล้วก็นวดบนผิวจนเครื่องสำอางละลาย แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่าได้เลยนะ ความดีงามก็คือว่าเวลาล้างเครื่องสำอางแล้วว่ามันมีความแบบเหมือนมันทำให้ผิวมันชุ่มชื้นขึ้นด้วยไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะจ๊ะ แล้วก็มันทำให้การล้างหน้าของเจ๊รู้สึกว่าผิวมันไม่แห้งตึงอ่ะ มันก็เลยเป็นอีกตัวหนึ่งที่เจ๊ใช้บ่อยๆนะจ๊ะ ถามว่าจะซื้อใช้อีกไหมเป็นกล่องที่สามก็คิดว่าน่าจะซื้อนะจ๊ะ เพราะบางทีแบบว่าอารมณ์อยากใช้ balm บ้างใช้ oil บ้างเงี้ยเจ๊ก็สลับสลับกันไปเลยทุกคน อ่ะอีกตัวหนึ่งที่เจ๊ได้ลองใช้ปีนี้ก็คือเป็นครีมล้างหน้านะคะของ Kindness Easy Peasy ตัวนี้นะจ๊ะ มันจะเป็นตัวล้างหน้าแบบครีมทุกคน อ่ะเป็นแบบนี้ ซึ่งพอออกมาปุ๊บเนี่ยก็ใช้หลักการเดียวกับการล้างหน้าด้วยกันด้วย balm แล้วก็คือลงบน makeup บนผิวแห้งๆได้เลย อ่ะก็จะเป็นเนื้อก็จะประมาณนี้นะทุกคน มันก็จะแบบว่าละลายเครื่องสำอางออกมาได้หมดจดเลยนะคะทุกคน แล้วก็เนื้อก็มันจะมีความต่างกันอะ oil ใช่ balm แล้วก็ครีมเงี้ยมันต่างกัน ความสนุกต่างกันแหละ แต่ถามว่าชอบหมดไหม ชอบทั้งหมดเลยนะจ๊ะเนี่ยพอล้างออกไปปุ๊บ มันก็จะไม่ทิ้งความมันบนผิว แต่ว่าจะทำให้ผิวชุ่มชื้นขึ้น ฉะนั้นในหมวดของ cleansing makeup cleanser นะคะทุกคนก็จะเป็นสามตัวนี้ Kurashirizumu Skin Two แล้วก็ Kindness เนอะสามตัวนี้นะจ๊ะของปีนี้ ในส่วนของการเช็ดล้างเครื่องสำอางนะจ๊ะ ปีนี้เจ๊ใช้ของ B Festa เยอะมากจะเป็นทั้งตัว B Festa ตัวนี้ที่มันเป็น Dual Dual Face ตัวล้างเครื่องสำอางแบบกันน้ำอันนี้ใช้ในส่วนของแบบตาอะไรประมาณนี้ทุกคน เพราะว่าบางทีแบบว่าช่วงตาที่แต่งหน้าแล้วแบบว่ามันกันน้ำเยอะๆ ก็จะใช้ตัวนี้นะหรือว่าปากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าช่วงหลังๆอะเจ๊ใช้มาสคาร่าแล้วอายไลเนอร์ที่โคตรกันน้ำโดยเฉพาะมาสคาร่าทุกอย่างที่บอกมาเอาออกยากมาก เจ๊จะมีตัวนี้ติดตัวอยู่เสมอก็คือ Heroine Made นะคะ มันชื่อ Heroine Made Speedy Mascara Renewer สักอย่าง อันนี้ก็คือต้องซื้อแบบติดตัวไว้เลย เพราะว่ามาสคาร่าที่ใช้กันน้ำแบบมากถึงมากที่สุด Makeup Remover แทบเอาไม่ออกเลยต้องเอาตัวเนี้ยปัดแบบปัดบนขนตาก่อน แล้วก็คึงคึงคึงนวดนวดนวดแล้วค่อยลงพวก cleansing oil cleansing balm หรือว่าครีมล้างหน้าอย่างเงี้ยลงลงต่อไปมันเราก็ค่อยเช็ดออกถึงจะออกนะคะทุกคนค่ะแต่พูดถึงการเช็ดออก ทุกคนจะสังเกตว่าเจ๊ไม่มีสำลีอยู่บนนี้เลย เพราะว่าเจ๊มีตัวที่เช็ดเครื่องสำอางที่ใช้อยู่นะคะ อยู่ในห้องน้ำเดี๋ยวพาไปดูอ่ะจะเป็นตัวนี้นะคะทุกคนจะเป็นแผ่นเช็ดเครื่องสำอางแบบไฟเบอร์นะคะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นของแบรนด์ฮัลโหลอะไรอะไรสักอย่างนึงเดี๋ยวเจ๊ขึ้น pack shot ให้ดูนะ ปกติเจ๊ใช้ของ Garnier ซึ่งเป็นแผ่นแบบบางๆ เป็นแผ่นผ้าๆนะจ๊ะ พอของ Garnier มันพังแล้วคือใช้ประมาณ สองสาม เดือนเลยนะพังเจ๊ก็เปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ ซึ่งตัวนี้ราคาตอนแรกที่เห็นแม่งโคตรตกใจอะราคาแบบ สอง ชิ้น ห้าร้อยเก้าสิบ แบบเชี่ยแพงตรงไหนวะอะไรเงี้ยปรากฏว่าพอลงเอามาใช้อะก็เข้าใจได้ว่าทำไมมันแพงนะคะ ก็คือว่าขนขนนะมันเป็นคล้ายๆขนไฟเบอร์มั้งเวลาปาดอะมันจะแบบฟืดเครื่องสำอางออกมาหมดเลยอะมันดีอะให้เทียบกับ Garnier ก็คือพอๆกันนะ เปรียบเทียบเรื่องราคาก็อาจจะไปทาง Garnier อย่างนี้ประมาณนั้นนะจ๊ะซึ่งของ Garnier เจ๊ใช้แล้วยังไม่ได้ซื้อเพิ่มเพราะว่าอยากลองอันนี้ก่อนนะจ๊ะแต่ถ้าถามว่าถ้าอันนี้พังจะซื้อนี้ต่อหรือคือซื้อ Garnier ต่อเจ๊ซื้อ Garnier ต่อจ้ะถ้าพูดถึงเรื่องล้างหน้าลืมตัวนี้ไม่ได้เลยนะจ๊ะทุกคนก็คือเป็นตัวเครื่องล้างหน้าของ Foreo นะคะ เครื่องล้างหน้าของ Foreo เป็นอะไรที่เจ๊ใช้มาตั้งแต่ได้มาก็คือใช้มาตลอดแต่อันนี้ไม่ได้ซื้อเองจะเป็นการสปอนของทางแบรนด์เขาส่งมาให้นะคะทุกคนแต่ถามว่าดีไหมดีมาก ดีมากแบบว่าใช้มาประมาณ สาม ปีแล้วทุกคนน่าจะถึง สาม ปีนะสองหรือ สาม ปีนี่แหละเราก็ใช้มาตลอดไม่ใช่เฉพาะเจด้วยพี่ตั้มก็ใช้ตลอดเวลาที่ใช้มาชาร์จแบตแค่ สอง ครั้ง มันดีมากทุกคน มันจะเป็นตัว Foreo รุ่น Luna สอง นะคะ Foreo Luna สอง เจ๊เคยทำรีวิวไว้ด้วยนะคะ เป็นรีวิวการใช้งาน ซึ่งตอนนั้นใช้กล้อง microscope อะส่องรูขุมขนแล้วก็พบว่าพวกสิวอุดตันหรือไขมันอุดตันตามรูขุมขนนะดีขึ้น แล้วพวกไขมันอุดตันบนผิวเนี่ยมันก็ดูลดลงมากๆนะคะ เจ๊ก็เลยแบบว่าใช้มาตลอดเพราะว่าตอนทำรีวิวอะใช้กล้องส่องดูมันเห็นชัดมาก ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่เจ๊ใช้มาตลอดนะคะ แล้วก็ผิวมันก็ดูดีขึ้นมากเลยนะคะทุกคนค่ะ ทีนี้พอเมื่อกี้เข้าไปในห้องน้ำแล้วเดี๋ยวเจ๊ขอพูดถึงสิ่งนี้ก่อนที่แขวนอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนค่ะ นี่เป็น favorite ที่ปีนี้ก็ยังใช้อยู่อย่างต่อเนื่องนะคะทุกคน มันคือถุงมือขัดตัวว่าคุณของ Watsons คือดีมาก ซึ่งมันจะเป็นถุงมือขัดตัวที่ ทำให้การอาบน้ำหรือการขัดผิวของเจ๊มันง่ายขึ้นด้วยนะคะ มันจะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยบาดผิวมาก แล้วก็สะดวกในการใช้งาน แต่ว่าแนะนำว่าถ้าเกิดใช้บริเวณหน้าอกเนี่ย หน้าอกมันจะมีความแบบขูดง่ายอะไม่อยากขัดแรงแต่แบบหลังไหล่อะไรเงี้ยสนุกมากคุณคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวนึงที่แบบใช้แล้วชอบในหมวดของห้องอาบห้องน้ำที่เจ๊ยังใช้ต่ออยู่อ่ะต่อมาเดี๋ยวเจ๊พาไปในห้องน้ำแล้วกันนะ ในห้องน้ำนะคะ มันก็จะมีในส่วนของ ครีมอาบน้ำครีมอาบน้ำที่เจ๊ใช้อยู่เป็นประจำช่วงนี้ก็คือสองอันนี้นะคะทุกคนค่ะ Neutrogena ตัวนี้มันชื่อ Neutrogena Rain Bath Refreshing Shower and Bath Gel ค่ะ คือตัว Neutrogena ตัวนี้มันเหมาะสำหรับคนที่ผิวแห้งมากๆแบบเจ๊หรือผิวแห้งจากโรคประจำตัวก็ได้นะจากพวกไทรอยด์หรือพวกเบาหวานเนี่ยผิวมันจะแห้งปกผิดปกติอะทุกคน แล้วถ้าเกิดว่าผิวแห้งมากๆอะมันจะมีคันแสบแตกแล้วก็ยุบยิบยุบยิบอย่างเงี้ยมันจะทำให้ผิวเกิดการอักเสบหรือแพ้ได้ง่ายนะจ๊ะเพราะว่าผิวมันมีความเสียหายนั่นแหละ ฉะนั้นก็ต้องดูแลผิวกันตั้งแต่ขั้นตอนการอาบน้ำเลยนะคะ ถึงราคามันจะแบบค่อนข้างแรง ถ้าเกิดมองในการซื้อครีมอาบน้ำของเจ๊ในสมัยก่อน ซึ่งยังเป็นวัยรุ่นแล้วผิวไม่ได้แห้งขนาดนี้นะคะ อันนี้ก็ถือว่าราคาแรงแต่ถามว่าดีไหมดีมาก ผิวดีมากแล้วก็ถูกกว่าอีกแบรนด์นึงที่เจ๊ใช้อยู่เดี๋ยวพาไปดูอีกแบรนด์นึงที่ใช้อยู่จ้ะตัวนี้จ้ะ นางคือครีมอาบน้ำของ L'Occitane ค่ะคุณ ซึ่งเป็นครีมอาบน้ำที่กลิ่นหอมมาก แล้วก็มีความแบบอาบแล้วชุ่มมาก แต่ถ้าเกิดอาบแล้วเนี่ยต้องใช้ใยขัดผิวร่วมด้วยนะ ไม่งั้นฟองมันจะไม่ค่อยมี มันจะกลับกลายเป็นน้ำนมน้ำนมอาบไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ เป็นอีกตัวที่เจ๊เพิ่งได้ลองใช้ แล้วแบบโคตรดี แต่ถามว่าราคาเป็นมิตรไหมฮือฮือ ไม่ค่อยเป็นมิตรกับเจ๊เท่าไหร่นะคะทุกคนคะถ้าเกิดว่ามีโอกาสหรือแบบมีพวกโปรใดๆ เจ๊ก็จะไปสอยมาไว้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีโปรก็ Neutrogena ไปก่อนนะคะ เพราะว่าคล้ายๆกันเพียงแต่ตัวนี้จะมีความชุ่มชื้นกว่าขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็กลิ่นมันจะเหมือนสปากลิ่นมันจะแบบผ่อนคลายมากนะคะ ถ้ามีโปรก็คือเจอกันนะจ๊ะในส่วนของไอเทมล้างหน้าเจ๊ไม่ค่อยได้ใช้พวกเจลล้างหน้าเท่าไหร่ก็คือใช้ cleansing oil ก็คือจบเลยอะเพราะว่ามันทำให้ผิวแบบหมดจดดี แต่ว่าถ้าในช่วงเป็นสิวตัวนี้ก็ต้องให้นางค่ะทุกคน นางคือเจลล้างหน้าของเพียวรี ซึ่งถึงแม้ว่าเจ๊จะเป็นคนผิวแห้ง แต่เป็นสิวบ่อยมาก ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสิวที่เกิดจากปัญหาสุขภาพพักผ่อนน้อย หรือไปเที่ยวแล้วเจอค่า พี เอช น้ำที่มันผกผันกลับมาก็คือสิวบึ้มทำไมต้องเป็นเพียวรีรู้ไหมเพราะว่าเจ๊เคยทำรีวิวแบบเต็มอะฉบับเต็มจำไม่ได้แล้วว่าทำเป็นวิดีโอหรือเป็นภาพนิ่ง แต่ช่วงที่เก็บผลตัวเพียวรีตัวนี้ พูดเลยว่าเวลาล้างหน้าสิวอะมันหลุดออกมาเป็นเม็ดๆเหมือนเม็ดทรายอะคือตอนแรกเจ๊ก็แบบทำไมมันสักๆวะหน้ามีทรายหรือไงวะเฮ้ยมันเป็นหัวสิวทุกคนหลุดมาเป็นเม็ดเลย แล้วเจ๊ก็เลยแนะนำให้พี่ตั้มใช้เพราะว่าพี่ตั้มก็มีปัญหาสิวเหมือนกัน ก็เลยแนะนำให้ใช้เพียวรีด้วยแล้วพี่ตั้มก็บอกว่าตัวเองตัวเองตอนล้างหน้ามันมีไอ้เม็ดเม็ดนี้ออกมาเอามาให้พี่เจ๊ดูเจ๊ก็บอกไม่ต้องตกใจมันเป็นเม็ดสิวนั่นแหละคือแบบมันหลุดออกมาตอนที่ล้างหน้าเลย ซึ่งเป็นอะไรที่เจ๊ชอบมากนะคะ คุณสมบัตินี้ของเพียวรีก็คือล้างหน้าแล้วหน้าไม่ได้แห้งไม่ได้ตึงอะไรไม่ตึงไม่ได้แห้งไม่ได้ตึงมากคนผิวแห้งอย่างเจ๊ยังใช้ได้ แล้วก็ มันทำให้สิวอะที่มันมีการแบบสิวอุดตันอะไรอย่างเงี้ยมันแบบออกมาเลยไม่ต้องแบบไปถึงขั้นอักเสบอะทุกคนคือชอบมากใครเป็นสิวนะเจแนะนำเลยตัวนี้เพียวรีตัวถัดมาพวกในกลุ่มของสครับนะทุกคนสครับเจ๊ขออภัยในสภาพโอลสภาพกระจกด้วยนะจ๊ะเพราะว่าเจ๊ไม่ได้ขัดกระจกทุกวัน <laughs> กระจกมัวแล้วก็สภาพของตัวขัดตัวนี้ด้วยนะคะเป็นเกลือขัดผิวของอามารีค่ะทุกคนก็คือใช้แบบหนักหน่วงนะคะแล้วก็ต้องมีติดห้องน้ำไว้เลยนะจ๊ะเพราะว่าเกลือขัดผิวของอามารีเป็นเกลือขัดผิวที่เวลาขัดปุ๊บอะมันจะทำให้ผิวมันนุ่มแล้วก็ลื่นมันสนุกอะทุกคนเพราะว่าสามารถเวลาขัดปุ๊บแล้วเราก็แบบเปิดน้ำจากฝักบัวใส่ตัวใช่ไหมแล้วก็อาบน้ำมันก็จะมีฟองเหมือนครีมอาบน้ำเลยเว้ยเจ๊ก็เลยชอบนะคะเพราะว่าเวลาขัดก็สามารถอาบน้ำแล้วก็เสร็จเลยนะคะราคาก็ไม่แพงมากด้วยสองร้อยกว่าบาทนะคะแต่ก็มีอีกตัวหนึ่งที่เจ๊มีติดตัวไว้ก็คือตัวนี้นะคะของโยโกะนะคะเกลือขัดผิวมะขามของโยโกะซื้อเซเว่นนี่แหละเวลาแบบว่าไปเจอเจ๊ก็จะซื้อมาติดห้องน้ำไว้นะจ๊ะเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ถ้าเกิดว่าไปแล้วแบบไปเที่ยวแล้วว่าผิวมันมีความคล้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยเจ๊ก็จะใช้ตัวนี้นะคะหรือมีรอยสิวหลังเนี่ยตัวนี้ก็ช่วยได้นะประมาณนี้นะคะทุกคนในเรื่องในส่วนของขัดผิวพูดถึงในเรื่องผิวอ่ะเจ๊ต่อเลยในเรื่องของครีมทาผิวนะคะทุกคนแล้วก็ oil บำรุงผิวค่ะเจ๊ทำคลิปเกี่ยวกับการแบบกู้ผิวในห้าวันอะไรอย่างเงี้ยอ่าซึ่งตอนนั้นน่ะมีของวัสลีนส่งเข้ามานะคะทางแบรนด์ส่งเข้ามาให้ใช้แล้วก็แบบเจ๊รู้สึกว่าเฮ้ยครีมทาผิวตัวนั้นของวัสลีนอ่ะดีมากเลยเพราะว่าเจ๊ใช้วัสลีนตัวอันเนี้ยตัวหลอดสีทองอยู่แล้วนะคะคือมันเป็นอะไรที่ใช้แล้วผิวมัน glow ดีแต่ว่าตัวเนี้ยหลอดสีแดงเนี่ยมันเป็นอีกตัวหนึ่งที่รู้สึกว่าเวลาใช้แล้วผิวมันชุ่มดีมากแต่ว่ามันมีในเรื่องของจุดด่างดำแล้วก็ผิวกระชับผิว firm เข้ามาด้วยนะคะทุกคนพอทำสูตรมาร์คผิวปุ๊บใช้คู่กับ oil body oil อะทุกคนแต่ว่าในเรื่องของ oil บำรุงผิวเดี๋ยวเจ๊พามาดูทีละตัวเลยเด้ออันนี้ก็จะเป็นกลุ่มของ oil body oil ของเจ๊ที่ใช้อยู่นะคะทุกคนก็จะมีตั้งแต่ของวัสลีนตัวนี้นะคะ Coco Radiant Body Oil ตัวนี้เป็นเจลเจลเห็นปะเนื้อจะเป็นเจลเจลหน่อยเวลาทาตัวนี้กลิ่นมันจะเหมือนกลิ่นโกโก้แล้วก็พอความที่เนื้อมันเป็นเจลอะเวลาบีบใส่มือหรือเวลาทาเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยหกไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยเลอะเพราะว่าเนื้อเจลมันเกาะกับผิวได้ดีนะคะแล้วก็ทำให้ผิวว่ามันมีความชุ่มชื้นด้วยนะคะแต่อันนี้มีข้อเสียตรงที่ว่ามันไม่ค่อยมันไม่มีขายตามห้างหรืออะไรเงี้ยมันต้อง pre เข้ามาทุกคนแต่ถามว่าซื้อต่อไหมถ้าเกิดหมดซื้อเพราะว่ามันใช้ง่ายแล้วก็ความชุ่มชื้นก็ดีด้วยนะคะตัวถัดมาทุกคนตัวถัดมาจะเป็นนี้ของคาคาแรงค่ะทุกคนน่าจะรู้จักอยู่หรือมั้งตัวนี้มันเป็นตัวคาเลง Tonic Tonic Treatment Oil ก็จะเป็น oil ที่แบบว่าเป็นน้ำมันแบบนี้นะคะทุกคนเนื้อบางแล้วก็ซึมเร็วไม่เหนอะหนะกลิ่นดีกลิ่นหอมมากเหมือนอยู่สปาเลยแล้วก็รู้สึกว่าเวลาทาเสร็จปุ๊บตัวเนื้อของน้ำมันของ body oil อ่ะมันแบบไม่เหนียวไม่เหนอะอ่ะมันดูเหมือนแบบมันมันซึมเข้าไปกับผิวเลยนะคะตัวถัดมาที่เจ๊ชอบแบบชอบมากขวดนี้เป็นขวดที่สองแล้วก็คือ Susan Kaufman ค่ะทุกคนเป็น body oil ที่กลิ่นหอมที่สุดในบรรดา body oil ที่เจ๊ใช้หอมมากหอมแบบ หอมแบบลูกคุณมากๆค่ะคุณคะหอมเหมือนอยู่ในสปาแพงๆอะไรอย่างนี้เลย แล้วก็ตัวเนื้อของ Body Oil อ่ะเนื้อบาง เนื้อเบาซึมเร็วเหมือนคาแรงเลยนะ แต่ว่าหัวใช้ยากเหมือนกันคือเป็นหัวที่ต้องแบบหมุนแล้วก็แบบกระชอกกระชอกกระชอกอย่างนี้ ก็เลยมีความแบบบางทีขี้เกียจก็แอบไปวัสลีนบ้าง ตัวถัดมาเป็นของนี่เลยค่ะ เป็นของ L'Occitane เหมือนกัน ตัวเนี้ยก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่กลิ่นหอม เนื้อดีเนื้อบาง ไม่หนักไม่เหนียวไม่เหนอะนะคะทุกคนคะพอลงบนผิวที่เปียกๆปุ๊บก็คือซึมวาบซึมวาบเลยนะจ๊ะกลิ่นดีแล้วก็ใช้ง่ายเพราะว่าเป็นสเปรย์นะจ๊ะอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ถ้าเกิดมีโปรก็จะซื้อ อีกนั่นเองนะจ๊ะตัวสุดท้ายเป็นของ Neutrogena ตัวนี้ Neutrogena Body Oil สำหรับตัวนี้ที่เห็นเหลือเยอะที่สุดกว่าใครอ่ะเพราะว่าเจ๊รู้สึกว่าเนื้อของ oil เวลาลงมันจะแบบจะกลายเป็นเนื้อนมๆอ่ะหยดน้ำที่เกาะตามตัวของเรามันจะกลายเป็นสีขาวๆอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าในความเนื้อของมันจะแพ้ทุกๆนางที่พูดมา ถ้าไล่เรื่องไล่เรียงเรื่องราคาตามตัวอีกตัวนี้ราคามันแพงอะทั้งวัสลีนทั้ง L'Occitane ทั้ง Clarins ทั้ง Susan Kaufman อ่ะมันแพงมันพันกว่าหมดเลย แต่ว่าน้อง Neutrogena ตัวนี้ก็คือราคาหลักร้อยนะคะ ถามว่าในส่วนของผลการใช้งานอะไล่เลี่ยกันไหมก็ไล่เลี่ยนะคะ แค่ไม่ชอบในเรื่องของ texture ตอนลงใหม่ๆนะคะ แล้วก็ความชุ่มชื้นอาจจะไม่เท่าน้องๆพวกนี้นะจ๊ะทุกคนนี่ก็จะเป็น body oil ที่เจ๊ใช้ในปีนี้นะจ๊ะในส่วนของครีมนะคะ ช่วงปีนี้ก็จะใช้ไม่กี่ตัวนะคะ จะมีของนีเวียซึ่งหมดไปแล้วอ่ะเจ๊ไม่ได้ซื้อมาเติมนะคะ เป็นนีเวียอ่าหลอดสีส้มๆส้มๆแดงๆอ่ะทุกคนอันนั้นคือดีมาก แล้วก็วาสลีน อันนี้ใช้อยู่เป็นประจำอยู่แล้ว อันนี้เพิ่งเริ่มใช้ใหม่แล้วก็เออชอบนาง ที่ใช้อยู่เป็นประจำอีกตัวหนึ่งก็คือ Eucerin พี เอช ไฟว์ ใครผิวแห้งอ่ะเจ๊ว่าทุกคนรู้จัก Eucerin พี เอช ไฟว์ แน่นอน เพราะว่ามันเป็นครีมทาตัวของคนที่แบบผิวแห้งสุดๆ แล้วเอาอยู่จริงๆ เนื้อก็เลยมีความเข้มข้น แล้วก็เป็นครีมทาผิวที่ทำให้ผิวชุ่มชื่นสุด แต่ต้องยอมรับในความหนักของเนื้อเขานิดหน่อยนะคะ แต่ว่ารุ่นหลังๆรู้สึกว่าเขาจะมีการปรับปรุงเนื้อให้มันมีความเบาขึ้น แต่ยังคงความชุ่มชื้นไว้ได้อยู่นะคะฉันสำหรับ Eucerin พี เอช ไฟว์ นะคะ ตัวถัดมาราคาย่อมลงมาหน่อยของ Mizumi นะคะทุกคนคะ เป็นตัวนี้ของ Mizumi บี สาม เอ เอช เอ Intense White Body Booster นะคะทุกคนค่ะ แต่เขาเคลมมาในเรื่องของ fourteen Day Whitening Body Serum ด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้เจ๊ไม่ได้เก็บผลให้ดูว่ามันแบบขาวหรือกระจ่างใสขึ้นไหมนะ แต่ความชอบสำหรับตัว Mizumi บี สาม เอ เอช เอ ตัวนี้ก็คือเนื้อของเขา เนื้อเขาจะมีความแบบกึ่งโลชั่นหรืออะไรนี้ปะเนี่ยแล้วเวลาทามันก็จะแบบเหมือนเป็นน้ำน้ำแล้วมันก็ฟึบซึมหายไปเลยอย่างเงี้ยทาง่ายนั่นแหละทาง่ายแล้วก็มันเป็นอะไรที่รู้สึกว่าตัวเนื้อเขาอะไม่หนัก body ไม่หนัก แล้วก็ ทำให้การทาผิวของเรารู้สึกว่าเออสบายผิวมากขึ้น ลองใช้ประมาณครึ่งนึงแล้วก็หลงรักในเนื้อของเขานะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวครีมทาผิวที่เจ๊ชอบมากๆในปีนี้เช่นเดียวกัน เพราะว่าไม่เคยเจอเนื้อแบบเจอเนื้อแบบนี้ ก็เลยเอามาใส่ด้วยนะคะในหมวดของครีมทาผิว ตัวถัดมาจะเป็นตัวโลชั่นทาผิวนะคะ ทุกคนคะเป็นของ Kurashirizumu ก็คือเป็น body lotion ที่คล้ายๆโลชั่นลูกเดือยของฮาโตโมกิปะแต่ว่าฮาโตโมกิอ่ะมันจะเป็นน้ำๆแบบนี้ แล้วก็เวลาใช้เป็นหัวที่แบบว่าต้องกระชอกเนี้ยมันก็จะมีความไหลเยิ้มย้อย บางทีก็แบบรู้สึกว่ารำคาญนะคะ แต่อันนี้ตัวของฮาโตโมกิใส่เป็นตัวนี้มาเลยเป็นตัวปั๊มแบบนี้เด้อแต่วิธีการดูแลผิวตัวของเจ๊ก็คือพออาบน้ำออกมาใช่ปะอาบน้ำออกมาปุ๊บตัวเปียกๆเนี่ยเมื่อก่อนจะลง body oil ก่อน แล้วก็ค่อยไปครีมตัวนั้นนะจ๊ะ แต่หลังๆเนี่ยพบอีกวิธีหนึ่งที่ดีมากกว่าก็คือสามารถที่จะผสม body oil กับตัวครีมบำรุงผิวตรงนั้น แล้วก็ทาไปบนผิวหมาดๆได้เลยค่ะคุณ ถ้าเกิดขยันนะ มันก็ทำให้ผิวมันชุ่มมากๆเลย แต่ถ้าเกิดว่าวันไหนที่ใช้แต่พวก body oil อ่ะเจ๊ก็จะใช้ตัวโลชั่นตัว หลังจากที่ออกไปข้างนอกก็เช็ดผิวใช่ป่ะล่ะผิวหมาดๆเนี่ยเจ๊ก็จะลงโลชั่น มันก็มีความชุ่มตื่นเช้ามาแบบดูผิวดี ดูผิว glow ใส่สายเดียวแล้วแสงแสงแตะแตะต้องกับผิวไหล่อะไรเงี้ย เห็นเลยว่าผิวมันมีความแบบเล่นแสงฉ่ำ glow มากๆค่ะคุณ อีกหมวดหนึ่งที่เจ๊อยากแนะนำเป็นหมวดที่ไม่ใช่สกินแคร์แต่เป็นในส่วนของเครื่องใช้อื่นๆนะคะ จะเป็นตัวนี้ก็คือแปรงทุกคนแปรงสีฟันทุกคนแปรงสีฟันตัวนี้เจ๊ได้มาจากคลินิกของคุณหมอณัฐพงศ์กนกวิรุณหมอมีขายในคลินิกเจ๊ก็ซื้อมาใช้ตั้งแต่ตอนจัดฟันตอนตอนนี้ถอดเหล็กดัดฟันไปแล้วก็ยังรู้สึกว่าตัวนี้คือ the best จริงๆ เพราะว่าเจ๊ลองไปใช้ยาสีแปรงสีฟันตัวอื่นอ่ะมันไม่เหมือนกันจริงๆค่ะคุณคะตัวขนแปรงตัวนี้มันจะเป็นตัวขนแปรงเคลือบเซรามิกอะไรสักอย่างหนึ่งขนแปรงมันจะเล็กแล้วก็มีความซอกซอนดีมาก และที่พูดเลยว่ารู้สึกได้ถึงความแตกต่างก็คือว่าเวลาใช้ตัวเนี้ยแปรงหลังจากใช้แปรงตัวอื่นอะนะแล้วมาใช้แปรงตัวเนี้ยจะรู้สึกว่าพวกคราบบนฟันอะมันมีความสะอาดกว่า แล้วก็ฟันมันมีความลื่นกว่าทุกคน แล้วก็รู้สึกว่ามันซอกซอนได้ดีกว่า มันอธิบายไม่ถูกว่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากลองใช้อ่ะลองไปซื้อดู มันรู้สึกว่าจะมีขายออนไลน์ด้วย เดี๋ยวเจ๊ปะแปะให้แล้วกันนะ เป็นแปรงสีฟันของวักก้าค่ะทุกคน ตัวนี้ลองใช้เราจะรู้เลยว่าตั้งแต่ครั้งแรกที่เริ่มใช้อะมันมันต่างกับแปรงสีฟันอื่นจริงๆค่ะ อีกตัวหนึ่งที่เจ๊อยากแนะนำก็คือแชมพูนะคะ เพราะว่าปีนี้แชมพูที่เจ๊ใช้บ่อยที่สุดคือแชมพูหมอของคุณหมอวิวเกษาคลินิกนะคะ เป็นแชมพูเกษาตัวนี้ ตัวนี้แหละทุกคน อันนี้จะเป็น Follicare นะคะ Follicare ตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีพวกส่วนผสมที่ช่วยลดการร่วงของเส้นผมด้วยนะทุกคน แล้วก็ดูแลหนังศีรษะด้วย Follicare นี่เป็นอะไรที่เจ๊ใช้มาแบบใช้มาร่วมปีอะแล้วรู้สึกว่าผมร่วงน้อยลงเยอะมากนะคะทุกคน จากที่แบบร่วงเป็นกระจุกกระจุกอะมันก็แบบน้อยลงนะคะ ตัวนี้ก็จะมี พี เอช balance แล้วก็ไม่มีสารก่อสบู่ ไม่มีน้ำหอม ไม่มีสารก่อฟอง ไม่มีซิลิโคน พาราเบน แอลกอฮอล์ก็คือไม่มีเลย มีอีกตัวหนึ่งที่เจ๊อยากแนะนำก็คือเป็นตัวที่มันช่วยรักษาหนังศีรษะตอนที่แบบเป็นรังแค อันนี้จะเป็น Follicare รุ่นเก่านะทุกคนมีรุ่นใหม่ตัวที่เห็นตะกี้เป็นแพ็กเกจใหม่ของเขาหมอจ่ายมาให้นะคะหมอเจ๊ก็เลยตุนไว้แล้วก็ไม่ซื้ออย่างอื่นใช้เลยนะคะทุกคนแชมพูตัวนี้นะเป็นแชมพูที่คุณหมอเขาบอกว่าสามารถรักษาหนังศีรษะที่มีอาการป่วยหรืออักเสบได้ถ้าเจ๊เป็นรังแคเจ๊ก็จะเปลี่ยนจาก Follicare มาใช้ตัวนี้สามครั้งต่ออาทิตย์นะจ๊ะทุกคนแต่แชมพูตัวนี้เป็นแชมพูที่คุณหมอจ่ายมาให้พี่ตั้มผู้ซึ่งกำลังรักษารากผมเพื่อที่จะปลูกผมนะคะแชมพูตัวนี้มันจะมีส่วนผสมที่ลดอาการคันความมันบนหนังศีรษะแล้วก็ลดภาวะผมร่วงบางศีรษะหลังจากกรรมพันธุ์ด้วยนะคะเจ๊ก็จะใช้เฉพาะตอนที่เจ๊มีปัญหาหนังศีรษะอักเสบเป็นรังแคหรืออะไรก็ตามแต่ว่าพี่ตั้มก็คือจะใช้ตัวนี้เป็นประจำแล้วผมพี่ตั้มก็คือแบบโอ้โหดีขึ้นมากค่ะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่เป็นไอเทมใช้แล้วชอบในหมวดของห้องน้ำในปีนี้นะคะ อ่ะทุกคนเจ๊หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะอาจจะเป็นคลิปที่แบบว่าภาพไม่ได้คมชัดเหมือนใช้กล้องใหญ่แต่เจ๊ขอการันตีเลยว่าทุกไอเทมที่เจ๊พูดมาเป็นไอเทมที่แบบโอ้โหถ้าใครซื้อไปใช้ตามอ่ะน่าจะรักเหมือนที่เจ๊รักนะคะแล้วก็คือเป็นอะไรที่แบบ real ๆอะ real ๆ real ๆจริงๆก็คือถือโทรศัพท์ทั่วห้องน้ำเลยนะอ่ะใครชอบคอนเทนต์นี้ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆกันเข้าไว้ใน YouTube แล้วถ้าเกิดว่าใครดูใน Facebook ฝากกด follow เห็นโพสต์ก่อนแล้วก็มาไลค์คอมเมนต์แชร์กันได้เขาจะได้ให้เราเจอกันบ่อยๆนะจ๊ะอ่ะคลิปนี้เจ๊ลาไปก่อนเด้อ บาย